เอาละฮะและแล้ว
คู่ต่อไปครับไปดูมวย Hardcore มวยพันดุพิกัด
เวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว
หกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
บอกได้เลยนะฮะว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาด คู่นี้ผมว่ามีน็อกแน่ Introducing first from the blue corner at twenty years of age with a record of twenty-seven fights,
นักมวยจากประเทศตุรก
twenty-three wins and only four losses.
ี
คนนี้นะฮะกำปั้นหนักหน่วงนะฮะรุนแรงออกอาวุธได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วกล้าลุยกล้าแลก From Turkey, Erdem Dincer.
เออร์เดมดินเซอร์ครับ วัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
และสำหรับนักชกในมุมแดงครับผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมชนะมาแล้ว สี่สิบหก ครั้งครับผมบอกได้เลยว่าประสบการณ์บนสังเวียนนี่คือเพียบเก๋าเกม อาวุธไม่ธรรมดา มีทั้งศอกมีทั้งเข่า เป็นอาวุธอันตรายของเขาเลย จากอุบลราชธานีประเทศไทย เพชรวันแมน เพชรปอตออ
จากอุบลนะครับรายนี้ครับเพชรวันแมนเพชรปตอ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลงตัวที่หกสิบเจ็ด อ่ะไปกันต่อครับเด็ดมวยเดือดครับคู่ที่สาม สายนะครับทางด้านของเพชรวันแมน
แม่ต้องถามว่าครับใครน็อกใครครับคู่นี้ประกบกันมานี่หนักทั้งคู่ครับ อ้าวมาเลยครับหมัดซ้ายครับร่วงครับแต่ว่ากรรมการยังไม่นับ
อย่าศาสตร์คนเรียนครับบนเวที
โอ้เออเดมนี่กำปั้นขวานี่เกรงไว้แน่นเลยครับ เข้ามารับแข้งซ้ายโอ้โหเตะมันจริงๆครับวันนี้เพชรวันแมน อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดนซ้ายนะครับมาสักครู่
คอยสวนด้วยซ้ายนะครับเพชรวันแมน บวกกันไปบวกกันมานี่เสียวไส้จริงๆครับเอาโดนแล้วครับโดนแล้ว
โอ้ ย โอ้ยดูครับแม่โชคดีว่าอยู่ข้างเชือกครับ
โอ้โหศอก
โอ้ยเชือกเป็นตัวช่วยครับ เชื่อว่ามึนตึบอยู่ครับตอนนี้ เพชรวันแมนเอาเอาเอา
โดนซ้ายโอ้โห
โอ้หนักแรงจริงๆครับ เสือน่ากลัวครับหมัดพายุลูกครอสลูกทิ้งลูกฮุก แม่ต้องล็อกไว้ก่อนครับอ้าวยังไงแตก
แตกครับโอ้คิ้วซ้ายนี่แตกครับ
แตกหรือเปล่าครับแตกครับ โอ้โหดูครับโอ้ย
โอ้โหหนังตาแทบปลิ้นครับแบบนี้
โอ้โหพอเลยครับอันตรายมากๆครับ โอ้โห เหมือนโค้งวงพระจันทร์เลยครับหางคิ้วซ้าย โอ้โหอันตรายมากครับนี่ก้มลงกราบเลยครับ แม่ต้องเมินหน้าหนีครับเห็นแผลของเพชรวันแมน โดนลูกอะไรดูดีๆนะครับ
แหมซ้ายนี่แทบร่วงครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นศีรษะโมงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ยลูกนี้ครับคุณมารุตครับศอกครับชัดเจนครับ ศอกขวาเมื่อสักครู่นี่แม่เปลือกตามันเห็นถึงข้างในเลยครับอาฮา
โอ้โหปริ้นออกมานี่แทบจะเห็นลูกตาครับโอ้ไม่ไม่อยากบรรยายนะครับ
And your winner by way of technical knockout, the blue.
อ่ะ เป็นชัยชนะ Knockout ครับ ยกแรกของเออร์เดมดินเซอร์ครับ ฟันศอกเอาเพชรวันแมนเพชรปตอครับแตกแล้วก็ชนะไปยกแรก